ขอเดชะฝาลองธุลีพรบาทปกกล้าวโปกหมอ่อมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาแห่งใต้ฝาลองธุลีพรบาทที่เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งในวันที่12สิงหาคมพุทธศักราช2568ข้าพุทธเจ้าพลโทบุญศินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองพร้อมด้วยเหล่าข้าราชการและสมาคมแม่บ้านฐานบกสาขากองทัพภาคที่สอง ในนามของข้าราชการกองทัพภาคที่สองและครอบครัวมีความเพื้มปิติเป็นหล้นพ้ที่ได้มาร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากราธิคุณอันหาที่สุดมิได้ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายต่างประจักษ์แจ้งว่าตลอดระยะเวลาอันยาวนานกว่า70ปีใต้ฝ่าลองธุรีพระบาททรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการ โดยมิทรงย่อท้อต่อความเหนื่อยยากทรงรักและเอื้ออาทรต่อราษฎรประดุจมารดาที่รักและห่วงใย,ยบุตรและได้ทรงพระราชดำริโครงการต่างๆครอบคลุมทั่วทุกด้านทั้งการส่งเสริมด้านการศึกษาการประกอบอาชีพควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงาม ให้ดำรงอยู่เป็นเอกลักษณ์และเป็นมรดกล้ำค่าของชาติส่งผลให้ประเทศชาติและสังคมไทยมีความเจริญมั่นคงก้าวหน้าตราบจนถึงปัจจุบันในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ปวงฆาพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระทานถวายพระพรชัยมงคลขออนุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรยัยพระสยามเทวาธิราชตลอดทั้งพระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จ พระบูรพมหากษัตรตรีาธิราชเจ้าทุกพระองค์โปรดอภิบาลบรรดาลดลให้ใต้ฝ่าลองธุรีพระบาททรงเจริญด้วยจตุรพิษพรชัยพระสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคาพยาธิภัยทั้งปวงทรงพระเกษมสำราญมีประชนมายุยิ่งยืนนานสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงข้าพระเจ้าและเหล่าพระสงฆ์นิกร ตาบการลินันเทินด้วยก้าวด้วยกระม่อมขอเดชะ